ได้เหรอกสิกรรมและสารพิษฉันไม่เคยทำเลยนะฉันอยู่คอนโดฉันอยู่บ้านก็ไม่ประจำห้าเดือนอยู่ที่นู่นห้าเดือนอยู่ที่นี่ อันน่ะลองดูเพราะสิ่งที่อาจารย์สอนทุกอย่างคือสิ่งที่ดีค่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน ไม่มีที่ใช่ไหมโอเคปลูกในขวดค่ะกลับหัวค่ะ ไม่มีที่เป็นแปลงๆใช่ไหมแจกค่ะ พี่เขามีที่เป็นไร่ๆค่ะเขาก็เอาต้นไม้ที่เราเพาะไว้ด้วยมือของเราเองเนี่ยค่ะไปปลูกในที่ของพี่เขาของเพื่อน แจกคนอื่นให้เขาไปกระจาย ในที่ที่ใหญ่กว้างขึ้นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจค่ะ ถึงแม้เราจะไม่มีอะไรเลยเนาะแค่เราเปลี่ยนความคิดเอง เราเชื่ออาจารย์เชื่อทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้เราภูมิใจที่เราได้เรียนออนไลน์ตรงนี้ เราภูมิใจหลักสูตรตรงนี้เราต้องทำสิทำฉันทำได้ฉันดีใจมากเลยนะคะโอเคแค่นี้พอแล้วก็ปลูกหลายอย่างนะคะก็ก็ก็อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนเหมือนเหมือนท่านที่มีที่เยอะๆนะคะแต่ฉันภูมิใจมากค่ะที่ฉันได้ปลูกและได้แจกให้กับคนที่เขามีที่แต่เขาก็ไม่ได้ปลูกอย่างเราใช่ไหม